ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบนะคะ ไม่ทักไป ไม่โทรไปนะคะ เขาจะมีปฏิกิริยาตอบกลับยังไงบ้าง เขาจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ถ้าคุณทำแบบนั้น เป็น random นะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเนาะ ก็ อาจจะตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline นะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ สำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาขอดูตัวคุณก่อนนะ อู้เป็น Devil เลยนะคะ <laughs> คือแบบ Devil เลยนะคะ ตัวคุณเป็นยังไงอีกคะณตอนนี้ เป็น Four of Pentacles นะคะ แล้วก็เป็นอัศวินถือดาบเนาะตัวคุณณตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เบื่อ คุณจะรู้สึกว่า ทำไมแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะต้องเป็นฝ่ายคุณเท่านั้นนะที่จะเป็นฝ่าย action จะต้องเป็นฝ่ายคุณเท่านั้นที่จะต้อง take action ทำไมคุณดูมีความต้องการอยู่ฝ่ายเดียว ความต้องการในที่นี้หมายความว่า เป็นคนชวนคุย เป็นคนเริ่มก่อน เป็นคนแบบว่า เธอไปเที่ยวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือชวนคุยหานู่นนี่นั่นมาชวนคุยตลอดเลย ทำไมจะต้องเป็นเราด้วยอะ ทำไมเป็นแต่เราอะ ทำไมมีแต่เราเท่านั้นที่จะแบบต้องชวนคุย ต้องเป็นคนเริ่มก่อน แล้วคุณก็รู้สึกว่า เบื่อ แรกๆมันก็โอเคนะ แรกๆคุณจะรู้สึกว่าโอ้โฮแบบเฮ้ยดีจังเลยอะแบบ happy จังเลย รู้สึกแบบเนี้ยเฮ้ยชอบอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลังๆมามันกลายเป็นแบบว่าเบื่อเหนื่อยอะรู้สึกแบบ ไม่ไหวอะมันเหนื่อยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ อื้อฮือไม่มีความแฟร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อ่ะ อู้ขึ้นมา2ใบนะคะ ก็ใบนี้ก็จะเป็น Strength นะคะ แล้วก็อีก1ใบเป็น น่าจะเป็นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ ขึ้นมานะคะ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความแฟร์เลยเนาะ อย่างที่บอกไป ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวก็ อารมณ์ดีก็พูดอีกอย่างหนึ่ง พออารมณ์ไม่ค่อยดีก็จะเอาละอีกอย่างหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เริ่มแบบว่าคือมันอยู่ที่อารมณ์เขานะคะ ส่วนใหญ่อะการแสดงออกของเขาเนี่ยมันขึ้นมาแต่ไพ่เหรียญเลยเนาะ การแสดงออกของเขาไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าแบบเขารู้สึกยังไงกับเราอะ คือมันมีแต่ความสงสัย เขาดูนิ่งมาก นิ่งจนแบบ นิ่ง นิ่งเกิน นิ่งจนทำให้เรารู้สึกว่า ฮะ นี่ชวนคุยขนาดนี้แล้วไม่คิดจะตอบอะไร หรือว่าไม่คิดจะชวนคุยบ้างเลยเหรอ คือเหมือนกับว่าถามคำตอบคำ เราชวนคุยนู่นนี่นั่นตอบมาแค่อืม อย่างเงี้ย คือมันมีความนิ่งมากๆจริงๆ นิ่งเกินไปจริงๆ แทบจะไม่มีการ take action อะไรเลยนะคะสำหรับตัวเขา เนาะ มาขอดูกันต่อนะคะ ว่าแล้วถ้าคุณ เลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ชวนคุยไม่ทักไปก่อนไม่โทรหาเขาจะ รู้สึกยังไงคะ เอาความรู้สึกก่อนเนาะเขาจะรู้สึกยังไง เป็น Nine of Cups เป็น Three of Pentacles อีกหนึ่งใบ ก็เสียใจเป็นนะ <laughs> ก็เสียใจเป็นเหมือนกันแฮะ คือมันก็รู้สึกว่าแบบ มันก็คงเคว้งอะคงแบบเคว้งคว้างคงจะรู้สึกว่า เอ้ยตอนแรกก็แบบ เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยโอเคอะไม่มีอะไรมากวนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบผ่านไปสักพักนึงเริ่มรู้สึกว่า หึ เอ๊ะมันแปลกๆเนาะมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างมันรู้สึกขาดรู้สึกเจ็บรู้สึกแบบ แปลกๆคงยังแบบคงไม่ได้รู้สึกถึงขั้นว่าแบบเศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้นมันคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคงรู้สึกแปลกๆเหมือนแบบหวิวๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะทำยังไงคะกับ การกระทำที่คุณทำแบบนี้เขาจะทำยังไง อันนี้เป็น10ดาบเนาะแล้วก็ อ่ะโอเค <coughs> 10ดาบ6ดาบนะคะ จากหน้าไพ่อะมองว่า คือเขาก็เสียใจแหละพอหลังจากที่มันผ่านเวลามาแบบสักระยะหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกตัวแน่นอนว่าเขาน่าจะเสียใจแน่ๆนะคะเพราะเป็นไพ่10ดาบขึ้นมาดูสิคะ มีแบบว่าเสียใจอะมีน้ำตาไหลออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยมองว่าเขาก็มีความคิดที่อยากจะเหมือนกับอยากจะคุยอะเหมือนพยายามที่จะสื่อสารแต่ว่าการสื่อสารของเขาอะมันกลายเป็นการแหย่การหยอดการแบบ เอ้ยแบบ ไม่ได้ทักมาตรงๆเลยอะไม่ได้ทักมาตรงๆคือมันเป็นการกระทำอะไรบางอย่างที่มาสะกิดเราแล้วให้เราแบบเอ้ยทักไปซิอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบบเหมือนเขารอให้เราทักไปอะ จะเป็นการแบบอาจจะโพสต์ลงสตอรี่เศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คุณแบบเห็นแล้วแบบ เอ้ยใจอ่อนทักไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะ ไม่ค่อย take action ก่อนเขาจะรอให้ตัวคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ take action ก่อนตลอดนะคะครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเขาอยากจะคุยอะมันก็คงไม่ได้แบบไม่ได้ทักมาอะไรขนาดนั้นน่ะแต่แค่แบบคงจะโพสต์หรือว่าคงจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยแบบ เขารู้สึกอย่างนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุณเห็นเนี่ยเขาก็รู้จุดอ่อนของคุณว่าพอคุณเห็นเนี่ยคุณจะต้องทักกลับไปแน่ๆคุณจะต้องติดต่อหาเขาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูจากหน้าไพ่นะอ่ะขอดูต่อหน่อยแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ หลังจากนี้ โอเค โอเค อีกหนึ่งใบ <sighs> ต้องถอนหายใจเลยทีเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหลังจากนี้เนี่ย มองว่า มันก็มีความเงียบมากขึ้นนะคะ นิ่งมากขึ้น มันอาจจะเป็นที่คุณก็ได้ที่คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย อยากนิ่งมากขึ้น อยากเงียบมากขึ้น คือแบบก็เสียใจแล้วนะ เสียใจแบบกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แต่ว่า มันก็เหมือนเดิมอะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัวคุณก็เป็นฝ่ายที่จะต้อง take action ก่อนตลอด แล้วคุณอะจะรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยอะ <chuckles> ขอแบบ อยาก มันเสียใจอะ มันเหนื่อย มันเสียใจ อยากแบบว่า อยากอยู่เงียบๆ อยาก นิ่งๆไปก่อน มันอาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งนะ หมายถึงว่า เขาก็เงียบ คุณก็เงียบ มันก็จะมีความเงียบมากขึ้นอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ต่างคนต่างอาจจะหันหลังให้กัน ไม่คุยกัน แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ